เปิดมางี้ของดีดิพี่นี่นะพูดตรงกันเลยนะเพิ่งได้มาขายคันแรกของเต็นท์เหมือนกันเพิ่งได้สัมผัสครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเอางี้ดีกว่าพี่ๆทุกคนในเนี้ยดูไปพร้อมๆผมเลยนะว่าวันนี้ CR-V คันนี้มีแล้วดูบ้างอันดับแรกก่อนเลยนะทีมซื้อบอกว่าท็อปสุดเป็น eHEV H ฟ้าแล้วก็เป็น RS ท็อปสุดผมไปเช็คมาราคาป้ายแดงตอนนี้ก็1.7 ล้านของผมคันนี้ปี 23ผมพี่บอสผมขอดูหน่อยว่ารถสีเทาดำเขาให้แม็กขอบอะไรมาพี่บอสยางในมิชลินเขาให้มิชลินมายางติดรถปี 23 ขอบ 19 CR-V นี่แบบเรียวๆเลยนะยังไม่รู้เลยเหมือนกันเพราะผมได้มาคันแรกเอ้าเล่มพร้อมด้วยเล่มพร้อมมือเดียวแป๊บหนึ่งพี่บอสขอดูกันว่ามีอะไรบ้างเบาะไฟฟ้าเนี่ยเห็นแล้วคู่หน้าเฮ้ยสลูปด้วยพี่บอสดูกันเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่สลูปมีแล้ว paddle shift นะมีแล้ว LaneWatch นะ มีแล้วให้แล้ว wireless charge มีด้วย เฮ้ยพี่บอสแล้วรู้สึกว่าปีกเบาะใหญ่ขึ้นเว้ย140ไม่ลำบากนะนั่งสบายนะเฮ้ยดูดีว่ะว่าที่ทำไมป้ายแดงมัน1.7 ล้านกว่าราคาเท่าฟอร์จูเนอร์เลยนะสุดจริงแล้วก็ตัวเนี้ยท็อปสุดเป็นเครื่องเบนซินเช็คมาแล้วเป็นเครื่องเบนซินขอดูภาพหน่อยพี่บอส เบาะกิฟไหมเอางี้กว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะไมล์เท่าไหร่ ไมล์ 19,000ทุกคน ไมล์ 19,000โอ้โห สุดจริงว่ะขอดูข้างหลังหน่อยข้างหลังไฟฟ้าแล้วนะรถน็อตเป็นไงดูก่อน โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงรถปี 23ไมล์ 19,000นี่สียังไม่เคยทำเลยกิฟเลย 4 Auto Full Time แล้วก็เป็นนี่ eHEV คือมันดีไงนะพี่วัดว่าดีไงรู้ไหม CR-V ตัวเก่าอะตัวเก่านะตัวก่อนนั้นนี่นะมันขับดีแต่ว่ามันไม่มี eHEV ไงมันกินน้ำมันแต่เห็นเนี่ยคันนี้มันได้ eHEV มาแล้วมันก็ต้องประหยัดดิแล้วดูรูปลักษณ์ดิผมชอบว่ะถามทีมงานมาแล้ววันนี้เดี๋ยวใครรอราคานะรอติดตามผมได้เลยแต่ผมกระซิบได้ยินมาไว้ว่าจะตั้งให้ถูกกับป้ายแดงเนี่ย500,000โอ้โหขนลุกเลยแล้วแบบเนี้ย warranty ศูนย์ยังอยู่ warranty แบตเตอรี่น่าจะเหลืออีกประมาณ9 ปีนะใครกำลังหา CR-V นะกำลังจะเข้าเนี่ยกำลังถ่ายรูปผมเพิ่งถ่ายรูปเลยรอติดตามผมได้เลยนะทุกช่องทางลงทุกช่องทางแน่นอนคันนี้เอาเป็นว่าคันนี้นะใครสนใจบอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ